ไม่ส่งตั้งสินค้ามาพบทบกันเทีงยงเย้าทึ่งอังเด็ม,มากินข้าวก้อยคขามาคขามากินข้าวจ้องการไม่ได้ได้กินเนื้อหมูโคแลได้กินปลาต้มแซ่บกระดูกหมูออนคขาใสาป่ปลาเฮียบสี่ขาเกี๊ยวาอันโคอัน,นยอนใครที่ป,ป้ายอยู่เลียมแค้มใกล้ต้วงถึงป้าอยู่รีค่ะขายไว้ยายากำถั่มป้าอยู่รีมิ้วป้องมันแปดสิบปัมิ้วยายากำถั่มป้าอยู่รีดิค่ะข,ขายไว้ในลองยุมใจโคย่านเป็นคุณหมอ สิทธวีกิสวนาอันไลจุมคู่ปารากูภายใปหมอแลเป็นมมยาห้องยาสิริล่าห้องยาคุณฮอคําไทยลองรลอดเพมันใจตั้มใจหนึ่งร้อเต็มค่ะสังว่าภายสนใจใครซื้อใจตื้ออันนั้นใคล้ายอันนั้นใครเป็นตัวแต้นตั้งมหาคาโคกของกูอันอันดี่ค่ะขายไว้ในอันไรสต็อกของอยู่ที่ไรอยู่มืองไรก็เฮ็ดไรส่งกตนไรกูวันทีข้ากินได้ซ้ำแต่เป็นปีฟออันแนจอยลดปันไข่ดีไข่มันตีน้าต้องน้ำกินปั่นย่าในมันเตยจอยคุ้มปั่นบ้านัน ใส่โกนแม่นลดปั่นน้ำหนักเลยสะโพยลดย่อมปันไขมันดีนะต้องใจไเนื้อนังย่อมดีใจลดปันป้าชิวไข่ทีเป็นไม่ต้องก็ต้องฟ้องไขล่างปันล้ำใจส่วนตัวคาเต้คาตีกินกูวนคาตกินพราะคาเต่นอนในคาตีกินหนึ่งวันหนึ่งก็ไข่ทีไขลดน้ำหนักไขใตัวคิงเล่ากินปันสตัวในกินกูกันค้าเข้าในก็ข้าผลยาเลยอย่าลืมด้วยถึงป้าอยุลีกันค่าป้าอยุลีของเข้าในก็ลองอย่างเป็นกันค้าสั่งว่าป้าอยุลีเขาอาาุุ่มมมั ป้ายูรีเขาเข้มในเขาอยู่ตีเหลก็เขาเกี่ยวใจเาขาค่ะังว่าเป็นวหวป้ายูรีอําแขมเป็นวหวยยูหวานเป็นว่ายฮงเขาเจ็บเป็นว่าหเลือนั่งยิ่งอัมมาแานเป็นเลเพิกลงสังว่าใครซื้อใจซื้อโคของยินดีแนะนําแสงอ่องน้ําจังจอมาพาพบกันใหม่ค่ะ